ฉี่บ่อย โดยเฉพาะกลางคืน เริ่มกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ กลั้นไม่ได้ อาการแบบนี้พบได้บ่อยในผู้หญิงวัย สี่สิบ บวก หรือผู้ที่เริ่มมีภาวะมดลูกหย่อนแต่ยังไม่รู้ตัว เดี๋ยวหมออธิบายให้เข้าใจง่ายๆ แบ่งออกเป็นสองประเด็นค่ะ หนึ่ง อาการฉี่บ่อย สัมพันธ์กับภาวะมดลูกหย่อน ปกติแล้วมดลูกจะอยู่บริเวณอุ้งเชิงกราน เมื่อเขาเคลื่อนต่ำลงมา มาเบียดกับกระเพาะปัสสาวะตรงนี้ค่ะ ทำให้กระเพาะปัสสาวะถูกกดทับ บางรายอาจมีอาการกระเพาะปัสสาวะหย่อนร่วมด้วย จึงทำให้มีอาการฉี่บ่อยขึ้น หรือรู้สึกปวดฉี่ตลอดเวลา โดยเฉพาะกลางคืน ร่างกายมีกลไกตามธรรมชาติในการขับน้ำมากขึ้น จึงทำให้รู้สึกปวดฉี่กลางดึกถึงแม้จะหลับไปแล้ว อันนี้ไม่ดีนะคะ เพราะว่าการตื่นมาฉี่กลางดึกเนี่ย สติสัมปชัญญะไม่เต็มร้อยอยู่แล้ว และก็เป็นการรบกวนการนอน ทำให้วันต่อๆไปเนี่ยเกิดการอ่อนเพลีย พักผ่อนไม่เพียงพอ สมองเบลอได้ค่ะ สอง กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ เนื่องจากหูรูดเริ่มมีความเสื่อมและกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานอ่อนแรง ในภาวะปกติ กล้ามเนื้อหูรูดกระเพาะปัสสาวะและกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานจะทำหน้าที่ในการควบคุมการกลั้นปัสสาวะ แต่พออายุมากขึ้นกล้ามเนื้อเหล่านี้มีความอ่อนแรง ทำให้การควบคุมลดลง ส่งผลให้เกิดภาวะการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ โดยเฉพาะเวลาที่เกิดแรงดันในช่องท้อง ไอจามยกของหนักก็อาจจะทำให้ปัสสาวะเล็ดปัสสาวะราดได้ แนวทางการดูแลเบื้องต้น หนึ่ง จำกัดการดื่มน้ำค่ะ โดยเฉพาะเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน อย่างเช่นชากาแฟ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ งดในช่วงเย็นหรือก่อนนอนสักประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมง เพื่อไม่กระตุ้นกระเพาะปัสสาวะและลดปริมาณน้ำในร่างกายที่จะขับออกในช่วงนอนหลับ สอง ฝึกขมิบกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานทำไปเลยค่ะ วันละ หนึ่งถึงสองร้อย ครั้ง เพื่อฟื้นฟูหูรูดกระเพาะปัสสาวะและพยุงมดลูกให้ยกตัวขึ้น ช่วยให้กลั้นปัสสาวะได้ดีขึ้นและลดแรงกดในระยะยาว ถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่คุณรักหรือเซฟเก็บไว้ดูนะคะ พี่หมอพรมีไลฟ์สดตอบปัญหาสุขภาพภายในของผู้หญิงเกี่ยวกับเรื่องมดลูกและกระเพาะปัสสาวะทุกวันตอนบ่ายสามฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะ